นี่ทุกคนที่ช่องช่องที่ผมบอกให้ไปติดตาม คือช่องนี้ติดตามน้อยกว่าผมก็จริงแล้วคือคลิปอะไรอีกเขาก็ นิว เอ้ย ดูดิครับดูดิครับดูไหนไหนครับไหนครับ
โอเคทุกคน part ที่หกสิบห้าออกแล้วแต่ไม่ได้เยอะครับทุกคน เราจะตั้งชื่อคลิปว่า บ้าง
พี่ครับพี่ครับรีบดูเลยครับพี่ครับพี่ครับ
มารีแอคของ หอกเหรอ
ไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยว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 หอกเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยว
อุ้ยหอกเหรอ เออ
ไม่ใช่หอกอะพี่มันยาสลบครับพี่ เหรอเอาคลิปไปเอาวีเข้าหาหน่อยหรือว่าเขาลบไปแล้ว เอาพี่ลบไปหนูหน่อยพี่ พี่พี่ลบไปทำไม ผมชอบ พี่
นี่คิดว่ามันแบบมันแบบมันนอนใช่ไหม้
เอ้ย เอ ยดีครับ พี่ ไปเล่นด้วย
โย่สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องเดียวในเช่นเคยแล้ววันนี้แล้วก็กลับมาอะไรกับพับจีซึ่งผมป่วยครับ
เนี่ยครับที
ก็
เออคือผมจะคอมเมนต์ไปช่องช่องเขาก็ช่องเขาสนุกจริง
นี่นี่คลิปในชั่วโมงห้าสิบสามนาที เดี๋ยวผมจะลงเนี่ย ผมจะลงคลิปนี้ก่อนแล้วค่อย
อ่านี่คือผมดูละ
หนึ่งชั่วโมงห้าสิบสาม
มันสนุกกันแหละเหี้ยเพื่อสนุกแบบ
ซึ่งเดี๋ยวผมจะขอเดี๋ยวจะคอม
เดี๋ยวจะให้เขาไปเล่น
จะคอมเมนต์ใต้คลิปนะว่าผมมี
เล่นแบบเล่นเล่นเล่นเกมเกมจริง
TikTok แล้ว
เล่นแบบแบบ เล่น Roblox นะคะ
ซึ่งเดี๋ยวผมจะบอก
เล่น
ในนั้นไป
เล่นโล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  Roblox
ซึ่ง ถ้าทุกคนก็ไม่ได้เดี๋ยว บอก เอาไงดีกว่า อ่ะไม่รู้แต่ที่รู้คือ แบตผมไปเลย Let's head to here. ผมไม่ได้เล่น พับจี มาเป็นปีเลยนะ ไม่รู้ว่าปีมือยังไงเอาตะคุยขวา ก็มาดิครับ
ก็มาครับ ก็มีคำบอกก็มาครับด้วย
เอาละ เอาละ
แต่ว่า อ่าเสียงพี่เขานั่นแหละ นี่คือคลิปที่ลงลงกำลังลงอยู่ นี่คือคลิปผมก็ยอดวิวก็เริ่มตกแล้วนะหลังจากที่ลง คณะทีวีเหมือนก็ยอดวิวประมาณ
หนึ่งในตัวละครสุดแกร่งแห่งทีมต่อต้านขนาดไททัน เขาเองก็เป็นหนึ่งในตัวละครสุดแข็งแกร่งแห่งทีมต่อต้าน ที่คอยช่วยเหลือไททันสปีกเกอร์แมนจากการถูกปรสิตควบคุมเช่นกัน พลังของเขาที่สามารถสะกดจิตพวกสกิบิดี้ทอย เลตให้ฆ่าตัวตายได้ ก็ทำให้เขาเป็นตัวท็อปในเวลานั้นเลยก็ว่าได้ แต่สุดท้ายเขาก็ไปติดหลุมพรางของ G-Man Skibidi Toilet จนทำให้เขาถูกลุมและถูกไททันสปีกเกอร์แมนร่างปรสิตแทงหน้าจอจนแตก จนเขาจะต้องวาร์ปหนีไปในหมอกควันสีดำและไม่มีการปรากฏตัวของเขาอีกเลย แต่พวกเราทุกคนก็หวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะกลับมา และชื่อของไททันตัวนั้นก็คือไททันทีวีแมน
ถ้าเขาก็สนุกอย่างหนึ่ง ทุกคนจะสุ่มอันนี้คือ Titan Speakerman อันนี้คือ Titan Cameraman เผื่อทุกคนสงสัยทำไมผมต้องเอา Cameraman พีว่าผลสั่นก็คือ ผมมีผลสั่นแล้วนั่นเอง ผมได้ไปเมื่อวานใช่
ห้องไม้มันผมวะ
สุ่มเกลือใช่ได้เกลือ
ตัวละครสุดแกร่งขนาดไททันและเป็นไททันพี่ใหญ่สุดในบรรดาสามไททัน เขาคนนี้นั้นเคยพลาดท่าให้กับ
ข้ามมาดีกว่า
และเขานั้นยังสามารถช่วยเหลือไททัน คาเมล่าแมน
อันนี้ผมไม่ได้อูนะ เอ้ย เราอุ้ยเราข้ามเมื่อไปดูคลิปของเขาดีกว่า คือคลิปเขาก็ดูเกมนั่นแหละเออ
เป็นมาตึง
คลิปแรกของเขาก็น่าจะเป็น คลิป Roblox เอ้ยเขาเล่น นี่คือเขาเล่นเขาเล่น Among Us ด้วยนี่หว่า อืมเฮ้ย Brookhaven นี่ Brookhaven ผมก็เล่นนะ Brookhaven เอ้ยแบบนี้คุณก็เล่นคุณก้าวผมหรือเปล่าถ้าเกิดเจ้าของช่องมาดูก็ขออภัยด้วยนะครับ <coughs> กราบได้เลยนะ นี่ติดตามของแท้ ส่วนช่องเขาเอ้ย เขาติดตามใครเฮ้ยแตงโมเพกาเอ้ยเอ้ยผมช่องนี้ก็ติดตามเฮ้ยเฮ้ยเอ้ย คุณซาร่าเก้าคุณซาร่าเก้า อืมเฮ้ยคนนี้ก็เป็นเป็นแฟนคลับไมเวทเนทป่าวะ
มีเลย
เฮ้ยโซเชียลชัปปี้ ป๋าทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย เออเอ็มโมเนนะครับเอาล่ะดูรายการประจำสัปดาห์ที่ได้ประจำสัปดาห์แล้วจาก challenge challenge เจอ เจอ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  เอ้ยการ์ตูนบิ๊กมิก
เฮลมีเฮลมี
พี แอล แซด บี ดี มิสเตอร์เอ็ม ช่องอะไรวะผมไม่เคยดู
มีเฮลมี
จะติดตามอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ฉันเรียก
จึงไม่มีสัญญาณตอบรับจากสิ
โอ้เจอรถมอไซค์
จาก หมายเลขที่ท่านเรียกสวยอันนี้ คือแบบอย่าลืมไปติดตามเขานะช่องเขาสนุกจริงนะ
เฮ้ยน้อง
เออมาเล่นด้วยกันเลยครับมีการดูหนึ่งครั้งก็กูไงก็กูไงเนี่ยกูเนี่ย
บาเลตเก็บไว้
ติดตามน้อยมากเลย ช่องแบบเขาสนุกนะตอนนี้เล่นอาวีอะแต่คนลงไปทำไมไม่รู้
หน้าต่าง
คนหล่อ
หน้าต่างขวางเหรอหน้าต่างขวาง
คือคือคือเขาพี่พี่พี่ครับพี่ลงไปทำไมล่ะครับ จะตัดไม่ได้ตัดต่อ
ไปนู่นเลย แล้วต้องไปเก็บ
ขั้นเทพเอ้ย ปั่นปั่น ปั่นผวน แน่แน่ เฮ้ยไม่เอาอะไรของกูอีก คือผมเพิ่มประมาณสามร้อยนะคะร้อย เขาน่าอยู่เกาะท้องฟ้า มั้ง เอ้ยไม่เป็นไรเพื่อนเราก็เคยเป็นเพื่อนมาก่อนเขาใช้บนแสงใช่ไหมผมใช้บนไฟแต่ได้ก็ใช้บนบนดินนั่นแหละ คือผมไม่ โอ้ โตึงครับตึงโคตรตึงคือพี่ พี่ครับ พี่ครับพี่เขาตึงเลยพี่พี่เขาตึงเลย พี่ตึงมากครับพี่ผมเดี๋ยวก็ด่าไปเกมใช่ไหมส่วนใหญ่ นี่นี่ไม่ใช่เกมมันเนี่ย ใช่อันเกมอันที่สอง สาม สี่ โอเคเขาไม่ได้อัดคลิปเกมมาสี่แต่ที่เหลือก็เกม คือเขาจะมาแต่ทุกคนอยากเห็นคลิปเกมของผมก็คือ คลิปเกมของผมก็จะมีประมาณนี้เริ่มจาก Among Us แล้วก็ มี Free Fire อา วี แล้วก็ เราบอกวันพันแมน ก็มีวิลิวิลิถ้าเป็นเกมด้วยแล้วกันพ่อของตัวลิมิ ที่เหลือก็ไม่มีนะอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้คือของที่เพื่อนผมกดไป มีน้อยนะเกม แต่ผมต้องเปลี่ยนหน้าจอก่อน เปลี่ยนหน้าจอ เปลี่ยนหน้าจอเข้าฟู เรื่องไหนก็ได้จะเอามาหลอดแล้วกัน
มาหลอกว่ามาหลอกถูกเอ็นเชสใช้แรงงานมาตั้งหลายคลิปแล้วอ่ะเมื่อไหร่เอ็น
เอ้ย ไม่เอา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  ผมเอาอะไรดีกว่า
ตัวละครมีตั้งเยอะแยะทำไมเอาอาเลนมา offlane ล่ะเนี่ย
นี่ดีกว่า
คอกจริงๆเลยนะเราเนี่ย อย่าพูดมากได้ไหม ฉันไม่ชอบคนพูดมากเลย
กด กด
ฉันคิดว่านายเก็บปากไว้กินไอติมดีกว่านะ ว้าวไอติมนั่นเหรอ อยู่ตรงไหนอะน่าจะบนหัวเอ็นเชสนะ แต่ตอนเนี้ยมึงเจอกูเชื่อไม่เชื่อผมให้คุณรวม
แล้วเจอเจอ
ตัวละครมีตั้งเยอะแยะทำไมเอาอาเลนมา offlane ล่ะเนี่ย ตัวละครมีตั้งเยอะแยะทำไมเอาอาเลน ตัวละครมีตั้งเยอะแยะทำไมเอาอาเลนมา offlane ล่ะเนี่ย คอกจริง ๆ เลยนะเราเนี่ย อย่าพูดมากได้ไหม ฉันไม่ชอบคนพูดมากเลย
ลูกรักของอาเลนนะนะนะ
ฉันคิดว่านายเก็บปากไว้กินไอติมดีกว่านะว้า
โอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน